สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม คือว่าวันนี้เอ่อก่อนอื่นเอ่อรายการเอ่อเด็กน้อยแสนมีสาระของเรานะครับเอ่อขอนำเสนอเพื่อนๆรู้จักกับ professor
ดรเป้า
ดเอ่อ professor มุนนะครับ จากประเทศเกาหลีเป็นเอ่อเป็นภรรยาของ
เฮ้ยผมเป็นผู้ชายนะครับ
เอ่อโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเอ่อวันนี้รายการ Discovery Kids ของเรานะครับ อยากจะขอนำเสนอท่านผู้ชมมาพบกับ Professor เป้านะครับ Professor เป้านี่เป็น Professor กับเรื่องอะไรครับ
Earthquake และ Volcano
อ่าครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะนำท่านเข้าสู่สาระของวันนี้นะครับเอ่อขอพาท่านไปแนะนำกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับอ่าสิ่งแรกนี้ก็คือสาหร่ายคุณฟิล์มนะครับ สาหร่ายคุณฟิล์มเป็นสาหร่ายที่มีเอ่อประโยชน์อย่างมาก นอกจากท่านจะ
กินด้วย
ได้รับสาหร่ายแล้วนะครับ ได้กากอาหารแล้วนะครับ ท่านจะได้รับเอ่อ
อ้าวเข้าลงไป
อ่าให้ให้ให้ช่างกล้องให้ช่างกล้อง
อืม
ท่านจะได้รับเกลือไอโอดีนด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ท่านเป็นขอพอกนอกจากนั้นนะครับ ยังมีสามไม่ครับ ข้อแรกคือไม่เจือสีครับ ข้อที่สองคือไม่ใช้วัตถุกันเสียและข้อสามนะครับ คือไม่ใช้วัตถุปรุงรสนะครับเอ่อนอกจากนั้นนะครับเอ่อเรายังมี
ยังมีผู้สนับสนุนโดย Pringles Origin รส original อร่อยเกินห้ามใจ ใช้ Pringles
นอกจากนี้เรายังมีน้ำดื่มคริสตัลนะครับ น้ำดื่มที่รับรองว่าสะอาดเพราะเราใช้โอโซนบำบัดนะครับ
อันนี้กินให้ดูไม่ได้เพราะเขายังไม่แกะ
เออนอกจากนี้นะครับเออถ้าท่านใดไม่อยากเตี้ยเหมือนดรเป้านะครับเออสามารถดื่มแคลซีเมกครับแคลซีเมกเป็นเอ่อเป็นนมแคลแคลเซียมสูงมีฟอสฟอรัสสูงแล้วก็ไม่มีไขมันด้วยนะครับอ่า
กระดาษทิชชู่สกอต เอาไว้เช็ดหน้าเช็ดขี้มูก
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอพอพอ
อ้าว
เข้าเข้าสู่บทเรียนเข้าสู่บทเรียนเออเข้าสู่บทเรียนเข้าสู่บทเรียนเข้าสู่บทเรียนเออ
ถ้าไม่อยากมีขี้มูกก็ใช้อันนี้นะ เอาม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 า
ไม่ทราบว่าอันนี้เป็นรูปของอะไรเหรอครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นรูปของใจกลางภูเขาไฟแห่งมรณะมอดอของมอดอนะคะกำลังระเบิดปะทุขึ้นมาเลยค่ะ
ไหนว่าเป็นผู้ชายเมื่อกี้ทำไมหลุดนะคะครับ
โอ้ฉันเป็นตุ๊ดนะคะ
ก่อนที่เพื่อนๆจะมารู้จักว่าภูเขาไฟคืออะไรนะครับเราขอแนะนำแผ่นเปลือกโลกก่อนนะครับแผ่นเปลือกโลกก็คือที่จริงแล้วโลกเราเนี่ยนะครับเอ่อโลกนะครับก็คือสิ่งที่เราอาศัยอยู่บนนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับเอ่อเรานะครับก็อยู่บนนี่ครับอยู่แผ่นอะไรนะครับพี่เป้า
แผ่น
ยูราเซียใช่ไหมครับยูราเซียครับยูราเซียครับ
ยูเรเซียและ ข้างล่างนี่เป็นกอนวานา
ครับก็แต่ก่อนชื่ออะไรนะครับอันนี้ครับเป็นเป็นเอ่ออะไรนี่
อันนี้เป็นแผ่นเปลือกโลกแต่ละแผ่น อันนี้เป็น
ใช่ครับ
African Plate อันนี้ Eurasian Plate Indo Australian Plate Antarctic Plate
Pacific Plate Pacific Plate
เสลดติด คอ เดี๋ยวไปทุยเสลดกันบ้าง
โอ้ยทุเรศเลยโอ้ย North American Plate นะครับ แล้วก็ South American Plate ครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เป็นรูปแบบเอ่อแบบพาโนรามานะครับสำหรับใต้ทะเลนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบว่าใต้ทะเลนั้นบริเวณที่เป็นรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกมีอะไรนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่โชว์นะครับ ก็คือมันจะมีภูเขาไฟใต้น้ำนะครับ แล้วก็นี่ครับคาดว่าเป็นที่ที่มีสิ่งมีชีวิตชนิดแรกในโลกเกิดขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดแรกๆนะครับ ชื่อว่าตัวหนอนยักษ์นะครับ หรือว่า smoking worm นั่นเองนะครับครับเป็นภาพของการมุดตัวของเปลือกโลกใช่ไหมครับศาสตราจารย์
ใช่ครับ
เออไม่ทราบว่าแผ่นนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นเหรอครับอาจารย์
แผ่นแผ่นหนึ่งมันกำลังมุดเข้าไปในอีกแผ่นหนึ่งครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
เมื่อไม่เกิดภูเขาครับ
แล้วนอกจากนั้นล่ะครับสึนามิ
ทำให้เกิดสึนามิแล้วก็ภูเขาไฟระเบิด
สึนามิ oh my god นะครับแล้วแผ่นนี้ครับแผ่นนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
โอ้สึนามิ แผ่นนี้ก็กำลังเกิดแผ่นการเกิดภูเขาครับแล้วก็การดันตัวของลาวาขึ้นมาเป็นแมกมาครับดันตัวขึ้นมาพอออกจากเปลือกโลกมันจะเรียกว่าลาวา
อ๋อฮะคือถ้ามันเกิดขึ้นมาบนพื้นมหาสมุทรนี้มันจะกลายเป็นเกาะใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
เอาย้ายมาที่อีกรูปหนึ่งนะครับอันนี้รูปอะไรครับเนี่ย
โอ้เป็นรูปการเกิดภูเขาไฟภูเขาอะไรสักอย่างครับการเกิดที่ราบสูงประมาณนั้น
อ๋อครับอ่าแล้วขึ้นมาข้างบนครับนี่รูปอะไรครับอ๋ออาจารย์ครับ
รูปเลยครับ
อ๋อมัน
ท่าน
Ring of Fire ครับ Ring of Fire Ring of Fire นะครับก็คือวงแหวนแปซิฟิกนั่นเองนะครับก็คือบริเวณแผ่นเปลือกโลกที่แผ่นแปซิฟิกติดต่อกับแผ่นอื่นนะครับเอ่อรอบๆบริเวณนี้นะครับก็จะมีเอ่อบริเวณที่แผ่นเปลือกโลกยังไม่เชื่อมตัวกันสนิทดีอย่างที่ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับมีควันพุ่งๆขึ้นมานะครับนี่ก็คือเป็นการถ่ายเทความร้อนจากภายในโลกนะครับขึ้นมาบนเปลือกโลกนั่นเองครับครับท่านผู้ชมที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของหนังสือเรื่อง Volcano and Earthquakes นะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจเอ่อเนื้อหาเกี่ยวกับสารคดีนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามซื้อได้ที่บริษัท Time Life Discovery นะครับเอ่อ
หรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างหน้านี้
นะครับเพื่อนๆเอ่อสามารถครับถ้าสั่งจองภายในบัตรนี้นะครับจะได้รับเอ่อคุณฟิล์มครับคุณฟิล์มส่งถึงที่ครับค่าส่งฟรี
สั่งจองได้นะครับ สาหร่ายพิงเกิลด้วย
คริสตัลด้วยครับ
และก็
คอมซิเมครับ ก็สกอตนะครับ
สกอต ของฟรีค่ะ เฮ้ยครับสิ พูดผิดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยตัดออกก็ได้นะ
ไม่หรอกมันจะได้กำกับ
ปิดปิดปิดไม่ได้ถ่ายปิด